ความรู้ความเข้าใจก่อนการจัดตั้งสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ในหลักสูตรนะครับที่พวกเราเรียนก็คือต้องการให้พวกเรามีความรู้ สำหรับคนที่ไม่อยากเป็นครูแต่อยากจะเป็นไปไปเป็น ผู้จัดการโรงเรียน หรือเป็นเจ้าของกิจการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย หรือ โรงเรียนอนุบาลเอกชนนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ ต้องรู้ ความหมายของ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยก่อนเรื่องนี้ก็ได้เรียนมาแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือสถาน พัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจว่าเป็นสถานที่ เขารับดูแลพัฒนา จัดประสบการณ์เรียนรู้ และการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย ครอบคลุมตั้งแต่เด็กทารกแรกเกิด ถึงห้าปี หรือก่อนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่ใช้ชื่อหลากหลายรวมทุกสังกัดในประเทศไทยอันนี้เรียนมาแล้วนะ เรียนมาแล้ว อันถัดไปความสำคัญเราก็ต้องเข้าใจว่าการจัดการศึกษาปฐมวัยเนี่ย เรารับเลี้ยงดูลูกของคนอื่น เอาลูกตัวเล็กๆของของผู้ปกครอง มาอยู่ในความดูแลของเราในช่วง ระยะเวลาหนึ่ง อาจจะเป็นตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงครึ่งถึง สิบห้านาฬิกา เราต้องดูแลให้ดี ก่อนที่ผู้ปกครอง จะให้ความไว้วางใจได้นั้นจะต้อง เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจและก็มีหลักในการปฏิบัติ นะครับ มันมี มี เป้าหมายของการพัฒนาอยู่ห้าด้านนะครับ อันนี้เราก็เรียนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วอาจารย์อยากทบทวนให้พวกเราได้ ได้ เห็นอีกทีหนึ่งว่า ห้าด้านที่พวกเราจะต้องเรียนรู้เนี่ยก็คือด้านสุขภาพอนามัย ด้านที่หนึ่งนะสุขภาพอนามัย ด้านที่สองก็คือด้านโภชนาการ ด้านที่สามด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม ด้านที่ห้าก็ด้านความอบอุ่น ด้านที่หกด้านความปลอดภัยซึ่งเป็นด้านที่สำคัญ ที่สุดนะครับ ป้องกันไม่ให้ เด็กที่มาอยู่กับเรานั้นเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถัดมาครับ จุดมุ่งหมายในการจัดการศึกษาปฐมวัยก็มีอยู่หกประการ อันนี้ก็เรียนมาแล้ว อันนี้ทบทวนนะครับ ประการที่หนึ่งก็เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กอย่างเต็มที่ ประการที่สองเพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านบุคลิกภาพอารมณ์และสังคมของเด็กนะครับ ประการที่สามเพื่อส่งเสริมให้เด็กมีนิสัยที่ขยัน แข็งแรงซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัยประหยัดและสะอาด ประการที่สี่เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้านต่างๆ ประการที่ห้าเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างบ้านกับโรงเรียนหรือศูนย์เด็กอ่อนวัยเรียน ศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนนะครับ ประการที่หกเพื่อตระหนักในปัญหาความเบี่ยงเบนของ พัฒนาการเสียแต่แรก คือต้องการเลี้ยงให้ลูกผู้ชายก็เป็นผู้ชายจริงๆลูกผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงจริงๆนะครับ อันนี้เราก็ทำความเข้าใจมาก่อนแล้วนะครับ ถัดมาครับ ที่อาจารย์จะพูดถึงมันมีอยู่สองหน่วยงานก็คือหน่วยงานตรงนี้นะ ในกระทรวงเดียวกัน คือกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นผู้ดำเนินการโรงเรียน ระดับอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามซึ่งเป็น ระดับก่อน ประถมศึกษา อันนี้มีอยู่ทั่วไปใน ในโรงเรียนของ ของสพทนะครับ โรงเรียนสพทซึ่งพวกเราหลายคนก็ได้เคยลงพื้นที่ ไปฝึกประสบการณ์ไปฝึกระยะสั้นๆนะนะไป ไปสังเกตการสอนหรือว่าไป ลงไป จัดกิจกรรม ในโรงเรียนบางโรง ที่ที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับ หน่วยงานที่สองก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการเช่นเดียวกัน รับผิดชอบอยู่ส่วนที่หนึ่งก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอันนี้เราสามารถขอตั้งได้นะครับ เราสามารถขอตั้งได้ ส่วนที่สองก็คือโรงเรียนอนุบาล ในโรงเรียนอนุบาลเนี่ยก็ เปิดสอนตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองและอนุบาลสามนะครับ ก็คือก่อนประถม บางโรงเรียกว่าโรงเรียนอนุบาลก็จริงแต่ว่า ก็จะมีระดับชั้นประถมปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าและปีที่หก รวมอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่เขาก็ ขอเปิดอนุบาล เขาก็ทำเฉพาะโรงเรียนอนุบาลก็มีนะครับ <coughs> ทีนี้เรามาดูกันว่า ทีนี้มามาดูนะครับว่า ความรู้ความเข้าใจของคุณครูหรือผู้ที่จะก่อตั้ง โรงเรียนอนุบาลหรือศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กปฐมวัย ปฐมวัยเนี่ยเขานับตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปีนะ นะครับก่อนที่จะเข้าชั้นป หนึ่ง นะ ซึ่งเป็นช่วงที่ มีความสำคัญ นะครับ ซึ่งการเจริญเติบโตของเด็กช่วงนี้ก็คือทางร่างกายทางจิตใจอารมณ์สังคมสติปัญญา นะ โดยเฉพาะด้านสมองซึ่งโตร้อยละแปดสิบ ของผู้ใหญ่เนี่ย เขาก็จะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลก็จะต้องดูแลให้ดี นะครับ มอบสิ่งที่ถูกต้องให้กับเขานะครับ มอบสิ่งที่ถูกต้องให้กับเขา เป็นวัยที่สำคัญและเหมาะสมที่สุดในการปูพื้นฐาน เพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเห็นไหม นอกเหนือจากการอยู่รอดปลอดภัย การอบรมเลี้ยงดู ส่งเสริมพัฒนาเด็ก อย่างถูกต้องและเหมาะสมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ทำกิจการนี้ ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนา ใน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 ตัวเด็กเนี่ย ก็จะ ทำให้ไม่ตรงประเด็นนะครับ ทำให้ผู้ปกครอง อาจจะต้อง ขอย้ายเด็กออกจากสถานศึกษาไปอยู่ที่อื่นนะที่เหมาะสมกว่าก็ได้นะครับ เราเรียน หมดทุกเรื่องนะเราเรียนหมดหมดทุกเรื่องเรื่องการดูแลเรื่องการ พัฒนาการ จิตวิทยา ตลอดจนถึงเรื่องของการประเมิน ประเมินพัฒนาการนะครับ เรา เราเน้นในในสี่ด้านนะเน้นในสี่ด้าน พัฒนาการของเด็กเราเน้นสอน ให้พวกเราได้รับรู้ทั้ง สี่ด้านก็คือด้านร่างกาย ด้านจิตใจอารมณ์ด้านสังคมและด้านสติปัญญานะครับ ทีนี้ทำไมต้องมีการพัฒนา เด็กปฐมวัย มันมีเหตุมีผลนะครับ จากการ วิจัยเด็กไทยทั้งประเทศแล้วเนี่ย พบว่า เด็กไทยมีระดับ ไอ คิว ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ไอ คิว เกณฑ์มาตรฐานที่เขามีอยู่เนี่ยที่เขาตั้งไว้เนี่ย ในปัจจุบันนี้ ไอ คิว ต้องเท่ากับหนึ่งร้อย ในส่วนของเด็กไทย มีคะแนน ไอ คิว อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองสาม ถือเป็นระดับสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ปกติ และ ค่อนไปทางต่ำกว่าค่ากลางของมาตรฐาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง ดูแลเป็นพิเศษนะครับดูแลเป็นพิเศษ ไอ คิว มันเกี่ยวกับอะไร ไอ คิว เกี่ยวกับอะไร ใครช่วยตอบที I ไอ คิว I ไอ คิว เป็นการพัฒนาเกี่ยวกับอะไรครับ ณัฐริกา I ไอ คิว เนี่ย ไอ คิว ถ้าถ้าพูดถึงการพัฒนา ไอ คิว เนี่ยเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับอะไร
ทางสติปัญญาค่ะ
ทางสติปัญญาเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาให้เขามีสติปัญญา ไม่ให้ ไอ คิว อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ ปกติถ้าเป็นเด็กปกติทั่วไปนะครับแต่เด็กที่เราพบอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเด็กปกติอีกส่วนหนึ่งเป็นเด็กที่เขาเรียกว่าเด็กพิเศษ พวกเราเคยเห็นไหมครับ เด็กพิเศษนะ พวกนี้ ไอ คิว จะไม่ ไม่สูงนะครับเรียนรู้ช้าเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อี คิว พบว่าเด็กไทย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังต้องได้รับการพัฒนา อี คิว ไอ คิว กับ อี คิว เนี่ยเป็น สิ่งที่คู่กันนะ ไอ คิว เป็นสติปัญญา อี คิว ก็คือ วุฒิภาวะทางอารมณ์ นะครับ เขาบอกว่าเด็กไทย มีระดับ อี คิว อยู่ระดับปกติขึ้นไปร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดและ อี คิว อยู่ในระดับควรที่จะได้รับการพัฒนาร้อยละยี่สิบสาม ร้อยละยี่สิบสามในจำนวนเด็กของประเทศก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น นอกจากเราจะ สร้าง ในเรื่องของสติปัญญาให้เด็กเนี่ยเราจะต้องสร้างในเรื่องของ อารมณ์ จิตใจอารมณ์ให้เขาด้วยนะครับเป็นของที่ต้องทำคู่กันไปนะครับ ทีนี้มาดูว่า คนที่จะตั้งสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยจะต้องมีความรู้เรื่องของ การจัดอาคารสถานที่ บริเวณต่างๆต้องมีความปลอดภัยต้องสวยงามต้องไม่มีจุดอับ มีความสะอาด ในส่วนที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนั้นจะต้องไม่มี และจะต้องตรวจตราอยู่ตลอดเวลาเหมือนที่อาจารย์เคยพูดอยู่ประจำนะครับ จะเป็นอาคารห้องเรียนประตูหน้าต่าง เครื่องเล่นต่างๆนะครับ ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ยเช้ามาปุ๊บจะมีแม่บ้านคอยเช็ดถูกวาดนะครับ เครื่องเล่นต่างๆก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ ยิ่งในยุคที่โรคระบาดนะครับ ห้องเรียนต่างๆก็ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ ต้องมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อาหารการกินก็เช่นเดียวกัน ต้องให้นักเรียน หรือว่าเด็กปฐมวัยที่เราจัดประสบการณ์อยู่นี้ได้ทานอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่และถูกต้อง ไม่มีอาหารบูดเน่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าอาหารนี้จะไปส่งผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ เครื่องเล่นเสริมพัฒนาการเด็กเล็ก ก็มีเครื่องเล่นต่างๆ อันนี้ต้องอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ปกติทุกวัน อันไหนชำรุดต้องเอาออกไปซ่อมครับครับ ต้องตรวจตราดูแล กิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมต่างๆ พวกเราก็คงจะลงไปเห็นในโรงเรียนแล้วนะครับ ไปเห็นเขาไปเห็นคุณครูก็จัดกิจกรรม กิจกรรมจะต้องมีลักษณะในการสร้างเสริมทักษะปัญญา ทักษะอารมณ์สังคม ทักษะการอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขครับ กิจกรรมบางตัวก็ไม่สมควรที่จะให้เด็กทำ เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างนะว่าตัวนี้กิจกรรมเก้าอี้ดนตรีเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์หรือไม่กิจกรรมดนตรีเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์หรือไม่พวกเรามีความคิดเห็นอย่างไร พุทธิยาหรือเปล่าพุทธิยา พวกเราเคยเล่นเก้าอี้ดนตรีไหม
เคยเล่นค่ะ
พวกเรามีความคิดเห็นไหมว่าเก้าอี้ดนตรีนี่เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์หรือไม่ สร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์
โอ้ มันถ้ามันจัดระบบดีการเล่นดีมันก็สร้างสรรค์แต่ถ้าแบบมันจัดระบบไม่ดีเหมือนกับว่ามันทำให้เด็กต้องแย่งกันอะไรแบบนี้เหมือนกับจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ได้ถ้าเป็นเด็กเล็กๆเล่น
อืม เอ่อมีมีคน ศึกษาเรื่องนี้นะเรื่องกิจกรรมเด็กเนี่ย <coughs> เดี๋ยวตอนนี้มันเตือนมาแล้วว่ายังสิบนาทีเดี๋ยวถ้ามันตัดก็คือ หลังจากตัดไปห้านาทีเข้ามาใหม่นะครับ เอ่อเรื่องกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมอาจารย์จะให้ดูว่า กิจกรรมเก้าอี้ดนตรีเนี่ยมันเป็นลักษณะของการแย่งชิงกัน บางครั้งก่อให้เกิดความแตกแยกระหว่างเด็กต่อเด็กได้ เพราะฉะนั้น นักเรียนระดับปฐมวัย ถ้าจัดกิจกรรมลักษณะนี้บ่อยๆนี่เขาจะมีความก้าวร้าวนะ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาต้องแย่งของผู้อื่น เพราะว่าเก้าอี้ที่ตั้งเนี่ยมันจะมีไม่เท่าตัวบุคคล มันจะกลายเป็นว่าเก้าอี้ข้าเคยยาเตะนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมลักษณะนี้เนี่ย มีผู้ศึกษาแล้ว สรุปว่าไม่สร้างสรรค์นะครับไม่สร้างสรรค์สำหรับที่จะเอามาใช้กับเด็ก นะระดับปฐมวัย เด็กปฐมวัยต้องสอนให้เขามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน นะครับ แต่ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเชิงของแบ่งปันนะครับ ถ้าเรา ทำอย่างนี้ได้ไหมนะ มีเก้าอี้สองตัวมีเด็กหกคน นะ ถามว่าพวกเรา จะขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ได้หมดไหม การขึ้นไปยืนบนเก้าอี้ได้หมดเนี่ยเป็นการแบ่งปันพื้นที่เนี่ย นะ จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องกลมเกลียว นะ ถ้าไม่กลมเกลียวกันมันก็ยืนไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้จะบอกให้คุณครูรู้ว่า กิจกรรมบางอย่างเนี่ย ถ้า ไม่สร้างสรรค์จะเกิดปัญหากับเด็ก แต่ถ้าเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เขารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน มันก็จะเป็นผลดีกับเด็ก นะครับเด็กจะไม่มีความก้าวร้าวไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับ พวกเด็กก็รู้สึกมีความสุขเมื่ออยู่รวมกันนะครับเมื่ออยู่รวมกัน เพราะฉะนั้น กิจกรรมต่างๆคุณครูก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเจ้าของกิจการ ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเช่นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราได้ศึกษานะครับกิจกรรมต่างๆให้ชัดเจนก่อนที่จะเอาไปจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก การจัดประสบการณ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการสอนหนังสือนะในระดับอนุบาลอาจารย์พูดซ้ำอยู่ตลอดเวลาว่า การจัดประสบการณ์ตามหลักสูตรเดี๋ยวเรามาดูต่อกันช่วงหลังว่า เป็นการจัดอะไรให้เด็กนะไม่ได้สอนกอไก่ขอไข่ไม่ได้สอนให้เด็กอ่านออกเขียนได้นะครับ แต่เป็นการสอนให้เด็กมีความพร้อมเป็นการฝึกมากกว่านะ ให้เด็กมีความพร้อม ทั้งสี่ด้านที่กล่าวมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น พวกเราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักสูตร เคยเห็นหลักสูตรแล้วใช่ไหมแต่ไม่เคยอ่านให้จบใช่ไหม เราเห็นตัวหลักสูตรว่าหลักสูตรระดับอนุบาลเนี่ย ระดับหลักสูตรปฐมวัยเนี่ย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เขาร่างขึ้นมาเพื่อเอาไปใช้ในโรงเรียนประถม ที่เปิดสอนชั้นอนุบาล และใช้ในโรงเรียน เอกชนที่เปิดสอนระดับอนุบาลแต่ทำไมเอกชน ซึ่งใช้หลักสูตรเดียวกันกับโรงเรียนประถมเราเนี่ย หรือประถมกับสพทเนี่ยทำไมเอกชนเขาสอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ชั้นอนุบาลสองนี่อ่านออกแล้วเขียนได้แล้วแต่ของเราทำไมชั้นอนุบาลสองชั้นอนุบาลสามยัง อ่านหนังสือไม่ออกยังเขียนไม่ได้ใครผิดหรือใครถูกนะ แต่จริงๆแล้วหลักสูตรอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นในเรื่องของการอ่านการเขียน ไม่ได้เน้น ถ้าไปสอนให้นักเรียน อ่านออกเขียนได้เนี่ย เป็นการฝืน สมองนะครับเป็นการฝืนสมองเขา เด็กจะอ่านออกเขียนได้ ตามวัยจริงๆมันอยู่ในชั้นป หนึ่ง นะครับ ในชั้นป หนึ่งก็ประมาณช่วงภาคเรียนที่สองของชั้นป หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ พวกเราจะต้อง ทำความ เข้าใจ กันก่อนนะครับ ทีนี้ กิจกรรมต่างๆ ถือเป็นทักษะ นะครับถือว่าเป็นทักษะเป็นการจัดทักษะให้เกิดขึ้นกับตัวเด็ก นะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยเขาจะใช้ทักษะ แปดทักษะนี้แหละไปจัดกับเด็กนะครับ ฝึก ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับก็มี ทักษะ คนที่ภูมิใจในตัวเอง ให้เด็กภูมิใจในตัวเองเป็น พูดเป็นคิดเป็นทำเป็นให้ผู้อื่นเป็น ก็ให้รู้จักรู้จักแบ่งปันนั่นเอง ผลิตเป็นขายเป็นคนดีมีความสุข อยู่ได้กับเพื่อนโดยไม่มีปัญหานะครับ ก็ ทักษะนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับพวกเราเอาไปประยุกต์ใช้ได้ นะ ทำอย่างไรให้เขาภูมิใจในตัวเองทำอย่างไรให้เขาพูดสื่อสารได้ ได้รู้เรื่องนะทำอย่างไรให้เขาเกิดความคิดเกิดจินตนาการขึ้นมาให้ได้ เขาทำเป็นอะไรเป็นบ้างปั้น รูป โดยใช้ดินน้ำมันวาดรูปเขียนรูปโดยใช้ปากกาดินสอหรือสี นะ มีการให้คนอื่นบ้างไหมนะรู้จักแบ่งปัน มีการผลิต นักเรียนอนุบาลนะ ทำขนมขายปลูกผักขายก็มีเยอะแยะนะ ให้เขารู้จักผลิตแล้วก็ขายผู้ปกครองนะ สุดท้าย กิจกรรมนี้ก็จะส่งผลให้เขา เป็นคนดีมีความสุขรู้จักคิดรู้จักทำนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่พวกเราต้อง ต้องคิดและก็หาวิธีการนะครับ คนที่เป็นครูอนุบาลเนี่ยต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำอย่างไรให้เด็กเกิดความรู้สึกที่ดีเกิดความคิดที่ดี มีลักษณะของการพัฒนาที่ดี